เดี๋ยวกูไปชงโอวัลตินกินแป๊บนึง รอน้ำร้อนก่อนลืมเสียบน้ำร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมารัวคอตรงนี้
ลัวคอเลย
โอ้โหเมื่อเอาคนเล่นมา โอ้โหคนงานมึงไม่ฟิวชั่นกันนี่ก็เอา
คนงานกูกำลัง หมุน
หมอมึงเส้นตื้นเหรอหมอ
กำลังสับสน กำลังสับสน
เส้นตื้นเหรอหมอไอ้สัตว์มึงเส้นตื้นเหรอ
โอ้กูตื้น กูตื้นตั้งแต่ปีแรกเอา
อ่าอะไรอะไร
มึงนี่ก็จะหลุดอย่างเดียวเลย
มึง เดี๋ยวของกูเอาเขาเรียกของมึงเออไม่ใช่ของกู
เอาคะเอาค้างละเอา
โอ้ยเอาสักกูเส้นตื้นตามเลยที่หมาย เอาแป้งทั้งวี่ทั้งวันไม่มีหยุด
ไม่ต้องพึ่งกัญชากูก็ขำได้ครับ
โอ้ย
กูเมาโดยธรรมชาติครับผมเออ
มึงเคยเห็นไหมมึงเคยเห็นไหมหมอเวลาแบบไม่ต้องดูดกัญชาไม่ต้องทำอะไรก็ก็สามารถ
ไม่ไม่ไม่ถอย มีความสุข
ก็สามารถขำได้
มีความสุขอยู่คนเดียวไม่ต้องพึ่งยา
อยู่ดีๆก็ขำขึ้นมาเองอ่ะมึงเคยเห็นไหม
ไอ้นั่นบ้าแล้ว ไอ้นั่นก็บ้าไปแล้ว ไอ้นั่นมันหลอนเลย
เคยเห็น skinhead เขาต้องกันใช่ไหม
อ่าฮะ
กันข้างปะ
อ่าใช่ใช่
ของกู skinhead เปิดทั้งหัว
วาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
ไอ้นั่นก็ กูอยากเห็น skin หัวไอ้ skinhead เปิดหัว
skin
skinhead เปิดหัวกูอยากรู้
ถ้าทางพวกเราพวกเราจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย
ไปละเริ่มเริ่มเป็นบ้าแล้วเกมไม่ต้องเล่นแม่งเกมก็ผ่าน เกมก็เล่นไม่ได้ละโอเคจบครับวันนี้นะท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม
สรุปเราเล่นเราเป็นบ้ากันตั้งแต่ปไหนป
อ้าว
คลิป
ไหนแล้ววะ
คลิปนี้เรามาโชว์ความบ้าครับผมเราไม่มีอะไรครับ
แล้วคนไหนที่คิดว่าเส้นตื้นถามว่าเส้นตื้นไหมโอ้บอกตามตรงเลยโคตรตื้น
ตื้นจนหาไม่เจอแล้ว มันตื้นหายไปเลย
ไอ้นั่นบ้าแล้ว
เป็นบ้าไปเลย หนักฮะท่านผู้ชมฮะแก๊งเรา
อ่ายิ้มหนึ่งทียิ้มแบบพองามยิ้มสองทียิ้มเพื่อ เพื่อเพื่อคนอื่น
เดี๋ยว ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่
เอาบ้าแล้วบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ยิ่งกว่าดูดกัญชาไอ้สัตว์
เลอะจะโชว์ความบ้ากันเข้าไปใหญ่ละ โอ้
ยิ้มหนึ่งทียิ้มให้ ยิ้มให้เพื่อความสวยงามยิ้มครั้งยิ้มสองทีอืมเขาเรียกว่าอะไรวะอ๋อยิ้มให้เพื่อแพ้
ไอ้เหี้ยนี่หนักมาดูดกัญชาแล้วไอ้สัตว์
ยิ้มสามทีแล้วเรามีความสุขยิ้มหลายๆทีแม่งบ้าแล้ว
บ้าง
โอ๊ค
ฮะ
มึงดูดกัญชามาใช่ไหม
เผาเผาเลือดกัญชาลงหน่อยก็ได้
โอ๊ค
ไม่ใจอะ
โอ๊คขอขอต้นหนึ่ง
ไม่บอกแล้ว
บอกว่าไม่ได้บอกไม่ใช่เดินไปขอเขา
สวยดิกู
แม่งใช่แล้วแหละแบบ
ตลกไหม จริงๆ
เล่นอะไรเล่นอะไรไม่เล่นกันพวกนี้โอ้ เอาฮากันดีกว่า
เวลาไปโรงเรียนแต่ก่อนตอนเราอยู่มาลีมีคนก็บอก บอกเราว่าอะไรนะเราพวกเราเป็นบ้า เส้นตื้นที่หมายเลยเจออะไรนิดๆหน่อยๆก็หัวเราะ
เออแก๊งเราเนี่ย แก๊งเราเส้นตื่นกันหมดเลย
แม่งแดกกัญชาไม่ได้ดูแม่งแดก
ความลับถูกเปิดเผยครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่น่าเลย
โอ๊กมาโชว์มาโชว์ดูดกัญชาให้ด้วยเลยเนี่ยก่อนไป
อ่ามึงนี่สัตว์กูไม่ดูไม่ใช่กูไม่โอ้ยสัตว์กูไม่นี่หรอก
เพิ่งจะพูดอยู่แมปแมปเพิ่งจะพูดอยู่แมปแมปจะมา
ไม่ได้
ชวนโดบกัญชาซะเลย
เออ
ไอ้
เริ่มไปแล้วเริ่มเริ่มแล้วแต่ละคน
กู หมอหมอมึงรู้ใช่ไหมว่ากูหมายถึงอะไร
เฮ้ย หก
ท่าทางพี่เขาจะเมา
เงียบเงียบเลย
พี่โอ๊คจะเมากัญชา
คุณพี่โอ๊กก็ ไม่เบาเหมือนกันนะคุณพี่โอ๊ก
โอ้ย
คุณพี่ของพี่คุณคุณพี่ของโอ๊ก
เฮ้ยพี่โอ๊คมันดูดยาบ้า
ว่าแล้วชอบไอบ่อยเหลือเกินช่วงนี้เห็นไอบ่อยเหลือเกิน ตัวเสียบหนักควันควันเข้าปอด เสียบได้ทุกประเภท
กลัว กลัวมึงโดดซะมากกว่ามึงไม่หนี
เฮ้ยพี่โอ๊คมันดูดบุหรี่เว้ย
อ๋อมีหลักฐานอ่าใช่
เฮ้ย
ตามนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่โอ๊คมันดูดหมา ดูมึงดูดเนื้อใช่ไหม
ไอ้ห่าแล้วมะเร็งแดก ดูดเนื้อแล้วมะเร็งแดกตาย
โอ้ทำไมมันทาอย่างนี้อยู่
โอ้จู่ๆว่าทำให้ฮากันซะแล้วโอ้
โอ้สมองไปหมดแล้วเนี่ย
ขนาดไม่ได้เสพแล้วเนี่ยกูยังไปขนาดนี้
มึงจะเรียนแบบนักเอกเหรอไอ้สัตว์ ยาบ้ายาบ้ายา
ซัดชัดเลยแลบ
อันนี้ เอเย่นรายใหญ่เลย
มึงแลบ
โอ้
อย่าดูดเยอะ
ฮะ
มึงจะรีบไปดูดมาใช่ไหม
ป้ามึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดนมึงแทนหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะมึงดูด
ดูดมาชอบไปดูดไอ้อาร์มซะแล้ว ไอ้สัตว์
ดูดอีศพดูดอีศพ
ซาดิสไอ้ฮา
เอาเอาเอา
ทางแม่งจะหลอนกันแก๊งเลย
ร้อนแล้วร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
เอาอีศพไปเผาแล้วให้เป็นผงสีขาวแล้วดูดแม่ง
โอ้
ไอ้อามพี่กูบอกว่าขอม้าตัวนึง
ไอ้นี่มันลายใหญ่นี่หว่าโอ้
ไอ้นี่มันของใหญ่นี่หว่า
ตัวจริงไอ้ตัวจริง
ไอ้ เราไม่ขายเราไม่ขาย
เราไม่เคย
โอ้ปวดปวดหัวเลยเนี่ยแม่ง
โอ้จะเอาฮาไป
มากัน
เราไม่ขาย
ถึงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ะมึงบอกมึงจะไปไหน
เดี๋ยวพี่มึงก็ของขึ้นอีกแล้วโอ้
เออเออไปละ
ยิ่งช่วงนี้เสพหนักช่วงนี้เสพหนักเดี๋ยวของขึ้นรีบไป เดี๋ยวพี่มึงของขึ้นโอ้ ยายังไม่หมดฤทธิ์โอ๊กรีบไปก่อนยายังไม่หมดฤทธิ์
ไม่ไม่ไม่
พวกเราเนี่ยยาจะไม่หมดเลยลำคาญไม่หาย
พวกเราเนี่ยยังไม่หมดกันสักคน
หมอหมอ
โอ้ไม่จบไม่สิ้นโอ้
เฮ้ยโอ๊ครีบไปเร็วเดี๋ยวของขึ้นของขึ้นแล้วเดี๋ยวมันลงพวกกูอีก
ฤทธิ์ยายังไม่หมดรีบไปก่อน จะเอา จะเอาฮาไปตรงไหน
มึงก็เลิกชวนมึงก็เลิกชวนกูสักทีเดียวไอ้สัส
หาพอแล้ววันนี้
เออไปแล้ว
โอ้
หมออย่าลืมบอกไอ้โอ๊คอย่าลืมบอกพี่ให้รักษา
เออแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
รักษาโรคมะเร็ง
ไม่น่าช่วงนี้ไอบ่อยเหลือเกิน
เชื่อกูไหมล่ะตื่นเช้าตื่นแต่ตีห้าออกไปทำงานน่ะ
อ่า
ขยันน่ะฟิตดูดได้ดูดได้ดูดได้ดูดมา
ว่าทำไมช่วงนี้ฟิตจังเลย
ทำงานอ่ะโอ้โหแบบ
โอ้
ขยันขันแข็งอ่ะไม่มีเหนื่อยไม่ต้องพักด้วย
โอ้
ขอแค่หมาสองตัวกัญชาหนึ่งต้น
โอ้ของดีเลยละกัญชา
มึงไปได้ไรสัตว์ยายังไม่หมดเลยดิ
มึงว่า ใครก็ชวนมาแล้วโอ้ ตั้งวงพอดี
กูจะตั้งชื่อห้องว่าตั้งชื่อห้องว่าอะไรดีวะ
เอาแบบเอาเป็นมงคลมงคลหน่อย
ห้องนี้แม่ง หัวห้อง <laughs> เจ้าหัว ห้องนี้ดูดมา
ว้าเดี๋ยวก็ได้ฮาทั้งห้องโอเคสวัสดีก็สวัสดีครับไปแล้วครับ ทั้งหมดนี่คือความเมาของพวกผมนะครับผม ก็อย่า
คลิปเหรอ
ก็อย่าไปคิดอะไรมากครับในคลิปนี้นะมีแต่คนเมาครับผมอย่าอย่าไป อย่าอย่าอย่าไปอะไรมากมายกับคลิปนี้ครับผมโอเคครับ อยากจะฝากอะไรไหมครับคุณคุณอาร์มครับเกี่ยวกับคนที่ชอบดูดมาครับผม
กูไม่ได้โดนกูพูดแล้ว
โอเคครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา เป็นกันมานี่คือพวกเราไม่ได้เสพยาแต่พวกเราหลอนกันเองครับผมโอเคครับสวัสดีครับ